สักกะยายมาปีนี้เฉพาะค่อยมีเคยเห็นนั่นแหละเนาะ
ไปสอนอยู่บ้านอื่นนะกาไม่ได้โผล่เธอย้ายไม่นี่จักว่า
นี่ เนาะ <laughs> โอ้ในคู่ในคู่ยังโสดเสยทั้งงามพร้อม
เจอหมานหมานได้
เออไปเลอะกระดอนนี่นะ
มีเลอะแล้วมันมีผู้เอาเลยจ้ะ
โอ้มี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 ผู้มาล่มบ่หรือมีล่มเขา
โอ้มันมีผู้มาล่ม
เออ
กำลังหาอยู่
<laughs> โดยโดยเนาะแซ่บบ่ <laughs> นี่ก็คือโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านนาปอดเนาะ โรงเรียนประถมสมบูรณ์
ช่องทางติดต่อ มนต์ซอเสียงผู้ไทย
ขอกราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ข้อยก็มาที่โรงเรียนบ้านนาปอดทุกคนมา ก็คือบ้านเกิดเบื้องนอนค่อยนี่แหละบ้านนาปอดเมืองอาจสะพรทุกคน ก็เลยพาทุกคนมาเบิ่ง เผาเตาที่เพิ่นมายายข้าวปุ้นเฮอน้องนุงลูกหลานบ้านเฮานี่แหละ เออมีข้าวปุ้นมีอาหารเทงนะทุกคนเบิ่งน้ำกัน <laughs> กินซะท่านฮอดคิวบ่
พวกกินอิ่มเลย
อิ่มแล้ว
อิ่มเลย
ปาด แซ่บขนาดเนาะแซ่บบ่ <laughs> หมดเที่ยว <laughs> อ่า สิ เฉลยเจ้าภาพนะผู้ดีบ่ <laughs> เออสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี
<laughs> ส่งผู้เม่เลย
มามากินข้าวปุ้นน้ำกันเด้อเดี๋ยวเธอดิ้งน้อยเดี๋ยวก็ยังยังเลยอยู่เนาะเดี๋ยวกินน้ำกันกินน้ำกัน
เลย โอ้เธอที่เท่าเลยนี่
ฮะ
เธอที่เท่าเลยลงมาซอยนี่
ลงมานี่นะ แม่นบอดสามครั้งบ่
สามครั้งแล้วเนาะ
ครั้งครั้งที่สามครั้งที่สี่ประมาณนี้แหละจำบ่ได้
โอ้ เห็นเห็นตัวจริงก็
มันมี ข้าวเป๊ะข้าวปุ้น แล้วก็ข้าวปุ้นนี้แล้วก็แจกปื้มแจกสอนแน่แล้วข้าวนมเออแล้วก็ประมาณสี่เธอแหละ
เลย โอ
แล้วก็ต่อไปก็ว่าสิเอาลูกชิ้นลงมาทอด
้ <laughs>
ให้น้องๆกินน้ำ
โอเคโอเคขอบใจหลายๆอ๋อเตออยู่ดีมีแห้ง
เอฟซีกูเห็นเซ็กมาไลฟ์สด
เฮอเฮอลำเฮอลอยต่อหน้าไปเด้อปังๆเด้อ
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจขอบใจ
<laughs> เชลเบิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งนำกระปุนก่อน
เอาเบิ่งข้าวปุ้นอันนี้
ปาเตอ ยังหลายอยู่เนาะ แม่โคโลย <laughs> โทยโทยมีครูกันบ่ รอจังหวะอยู่ โอ้ คุณครูอาจารย์ นี่ก็คือโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านนาปอดเนาะ โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านนาปอดลูกหลาน เลี้ยงกันเลยเกิดกันอิ่มอีหลีได้นี่แหละเพิ่นมาซอย ก็คือเท้าเต่านั่นแหละ เพิ่นเอ็ด Facebook ทุกคนก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น หรือว่าเพิ่นเองนั่นแหละ แซ่บบ่ฮัม หมดเนาะโอ้
สบายดีนะครู
<laughs>
นักเรียน
นี่
บ้านนครของเฮามีจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
เท่าไหร่วะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคน
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคน
เออ นับแต่อนุบาลขึ้นไปจำนวนทั้งหมด
โอ้โดย
มีคนร่วมประกอบส่วนทั้ง เอฟ ซี ก็มาเอาหลายคนขอบใจหลาย
โดย
ขอยิ่งว่าเทื่อหน้าอาจจะเพิ่นมาแจกหลายกว่านี้ก็มีเนาะ เอฟ ซีเพิ่นว่า
นัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ
เออ
หนึ่งร้อยเก้าสิบหกคน
ก็สิบหกคน
<laughs>
แต่ละให้อยู่ได้กินโรงเรียนฮะภูมิใจ
โดย
ของเธอของเธอครั้งหน้าของเธอสิไปเบิ่งพิมพ์ก็มีได้คนว่าได้
เอ อ แม่นเลย
เอฟ ซี เพิ่นว่าได้
<laughs> นี่ก็เฮา
มาแรกก็ได้เห็น
ค่อยก็มาทอดถอนบทเรียนนำบางเธอสิได้เฮ็ดอยู่บ้านต่อหน้าไปนั่นนะ
ได้เพิ่นว่าได้
<laughs>
เพิ่นเพิ่นยังสิไปสัมภาษณ์เพิ่นก่อน
โอ
เพิ่น้ให้คำพ้องไปทางบ้านนั่นนะ
ดี โดยโดยดีแล้วซะ
เพิ่นสิไปไปในกลุ่มเฮียนเฮาโรงเรียนนี้
อาจารย์นะครู โดย
เพิ่นสิให้ได้ไปหมด
<laughs>
เอาถามเด็กน้อยแซ่บบ่ซื้อหยังนึงบ่
อ๋อ แซ่บเนาะ <laughs> อ่าจะแซ่บบ่ อ่า <laughs> อ่า หมอนี่มันผมจะยาวแล้วหมอนี่นะ <laughs> หมดนำกินเก่งกึ่ง แซ่บบ่ เอ่อ จอมใหญ่แท้ห้องเลอลา ปวดซี่ อ๋อ แซ่บบ่
แซ่บ
แน่ <laughs> เราไปเลาะมาเป็นหลานพระเจ้า
สบายดี
<laughs> สบายดีเซ่
สบายดี
<laughs> เชื่อ อีโพพัด
มันขึ้นห้องมหนึ่งเลย
เออไปมหนึ่งเลยอีโพนะ <laughs> เอา แซ่บบ่ เออ คักอะไรโต๊ะตั้งไปเลยก็เล่นแถวกันคักอะไรนี่เส <laughs> แซ่บบ่ เออ มีแต่ผู้งามๆ <laughs> เอาละง่ายสามบาทนี่ <laughs> เอา หน้าโตนี้ก็ละง่ายอีเลยโอ้ <laughs> อย่างละง่ายก็ด้อนี่แล้วชาติบาทนี้ไม่ได้ เพิ่นว่าอายคู่ไม่ได้ความหูอายชูไม่ได้นอนน้ำได้ช่วยเยอะมาช่วย <laughs> อยู่เนี่ยละอายได้ <laughs> อายคู่แล้วไม่ได้ความหูอายชูไม่ได้นอนน้ำ ชูเนี่ยละอายได้เด้อ แซ่บบ่แซ่บบ่ อืมกินแล้วก็มาล้างมืออยู่นี่เนาะบ่ล้างมือก็เป็นแถวไปเลยโอ้ผู้เลิกกินแล้วแล้วมาล้างมืออยู่นี่น้ำก็ไหลน้ำเซก็ไหลไปเลยแต่ก็นะมีสบู่พร้อมเออสบู่ก็มีอยู่เนาะโอ้ล้างมือใส่สบู่ข้างแน่เนาะลูกเนาะ <laughs> เออคักเลยสบู่กาหัวใจข้างใน <laughs> ห้องเลยปสี่หมดปห้าเออหมอนี่ปห้า <laughs> อืมคักอีหลีนี่เสเนาะสบู่ห้อยเป็นสายอยู่ <laughs> เออล้างมือเรียบร้อยกินอิ่มแล้วบ่เออนี่ห้องเลยห้องปหนึ่ง <laughs> เห็นบ้านนาปอดทุกคนเลยไปกายมากายเขาก็บ่ได้เฮามาจากเธอพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งมื้อนี้ก็จังว่าวุ่นวายกันเลยเอออันยังบ่ใส่ข้าวปุ้นนะ
ไอ้แล้วมันเยอะ
บ่เฮาจะเบิ่ง
เอออันนั้นปั่น
กินได้ไหม
เออยังอยู่เนาะ <laughs> เออห้องโคอยู่นี่เลยเนาะเฮ็ดมื้อนี้น่ะเฮ็ดเฮ็ดเมนูไปเลยได้มื้อนี้นะทอข้าวปุ้นนี่บ่
ตอนนี้แล้ว
เอออย่าว่ามีข้าวเปะเข้านั้นคันคันมื้อเลยเฮ็ดข้าวปุ้นเลยเฮ็ดแต่ข้าวปุ้นเนาะ
บ่อันนี้นะพวก เอฟ ซี เพิ่นซอยเหลือ
โอ้ไข่ไข่เขาเบิ่งเด้
บ่แม่นของโครงการ
อ๋อโอ้ เอฟ ซี สวยเลย
คนเดี๋ยวนี้นั่นนะ
ของอันเท้าเต่านะบ่
โดยแม่แล้ว
เออ <laughs> ฮะฮะ <laughs> เฮามาเบิ่งแต่ซื้อบ่
จนโหลนะอายุเนี้ย
แม่นแหละเอาอิ่มแล้วปลาจะซุ่มกินบ่หมดนี่นะเนาะ
มันเหลือแล้ว
ซุ่มลูกหลานกินบ่หมดเหลือถ้วยเขาเขากินบ่หมดก็มีดีและเรื่องเลยเลงเหลือเกออิ่มแบบนี้นะนะอ่า <laughs> สิประโมทปลาเด้อห้องเลยนี่
ปสี่
ปสี่ <laughs> นักเรียนก็มีแต่ขาอนุบาลหุ่นอยู่นี่ก็ทุกคนนะสบายดีอาจารย์
จ้า
<laughs> โอ้ห
มีไหั
วหน้าโมดโรงเรียนเนาะ
โรงเรียนผมบ้านนคร
โดย
แต่ก็ เอฟ ซี ได้มาไล่สดให้ภูมิใจหลาย
โดยโดยนี่ ลุกอยู่เนาะ นี่ นี่ก็คือโรงเรียน ประถมสมบูรณ์บ้านนาปอดทุกคน สาขาปห้าลง เป็นบ้านเกิดข้อยเองแต่ก่อนนะแต่ข้าวค่อยเฮานะโรงเรียนบ่ดีซ้ำนี้ โรงเรียนอยู่พุ้นทุกคนโรงเรียน ฝ่าฝ่าแป้นแต่เก่า นี่เพิ่นเฮ็ดสมัยใหม่แล้ว สมัยใหม่ก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วทุกคนเศร้ากว่าปีแล้ว อืม แล้ว <laughs> เอา ชื่อนั่นเลยวะ
นี่ไส้
ฮะ
นี่ไส้
หลานบ่ม่อนได้นี่เนาะแม่นบ่ หลานบ่ม่อนน้องมีไส้ ห้องเลยล่ะ
ปสอง
ปสอง สบายดีเด้
สบายดีทุกคน
เออ นี่เด้ สบายดี
สบายดี
เออ
น่าจะได้ถ่ายเอาเป็นผู้นี้กัน
เอาผู้นี้
ห้องปสามผู้นี้นะ
ผู้นี้ปสามบ่ สบายดี เออ
โอ๊ย
สบายดี นี่ เป็นผู้คนได้สบายดี
สบายดี
นี่ เป็นผู้คนในบรรพอดเขารู้จักความ <laughs> ห้องนี้บ่
สาม
เอออันนี้น่ะหลานค่อยอันนี้น่ะลูกหลานสาว
สบายดี
นี่ <laughs> อันนี้เด้ห้องเลย ฮะ <laughs> สบายดี บ่เป็น บ่ผ่านเลย ผู้นี้เด้ห้องเลย
สาม
ปสาม ห้องห้องอีนะนี่บ่ อืม คักแล้ว ลุกอยู่ เอา <laughs> เอา นี่ก็หลานนี่นี่ก็ดีสบายดีนะแม่
สบายดี
โอเค <laughs> บรรยากาศรอบๆโรงเรียนทุกคน <laughs> โรงเรียนบ้านนาปอด นั่นแหละเมื่อล่ะ พา
เมื่อแล้ว
พาหลานเมื่อเนาะ
ลานเมื่อแล้วเพนแล้ว
<laughs> เป็นแล้วโรงเรียนกันดีทุกคนนะ แต่ว่า อนุบาลนะบ่ได้อยู่นี่ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆทุกคน บรรยากาศอยู่เดินโรงเรียน ถ้าทุกคนเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะนะ มื้อนี้ก็มื้อวันจันทร์ <laughs> บ่ได้หยังมาประกอบโซนมื้อนี้หลายเทื่อหลายที่พู้นแหละ <laughs>
เอออยู่ซิเลอร์
นี่สบายดีนะครู
แม่ไอ้ผู้มินไปซิเลอร์
ห้องอยู่
<laughs>
สาม
แม่ไอ้ผู้มินไปซิเลอร์
แม่ห้องไปเว้
ไปเว้ไอ้ผู้มินอยู่น้ำเฮอ
อ่า
ห้องอยู่ผู้เดียว
โอ้
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวก็ได้
ไอ้ผู้มินอย่าไปลิ้นเลยเด้อ
ไอ้วินเราก็ใกล้คนฟังนะลูก
เราก็ไก่ผู้สบายดีนะไว้สบายดีนะ
สบายดีได้
สบายดีเพิ่นนะลูก
สบายดี
นบนะลูกนบสบายดีเพิ่นนะสบายดี
สบายดีนบนะลูกสบายดีนบไอ้เบน
โอ้เก่งเลย
ไอ้เบนนบดู ไอ้เบนนบสบายดีนะลูก
โคตรแซ่บกินขนมปุ้นกับสโคตรแซ่บ
โคตรแซ่บอ่ะ
ยกโป้นะลูกยกโป้
ว้า
แซ่บโลดเนาะ เราก็ใกล้คน
รู้จะบ่
เราก็ใกล้ดูบ่เลย
ฟังนะลูก ว่าดังๆดังๆ
นักเรียน
นักเรียน
ว่าดังๆก็ใกล้ดังๆ
เป็นตาแพงเลยเนาะ
จอจอกรอเสือ
โอ้ยฮักรถขานี่พูดมัน
ลอลิงลอล่า
โอ้ในคู่ก็ <laughs> แพงนักเรียนอะไรมีแต่ว่ากันนางตัก
จอจอกรอเสือ
<laughs> ซ้ำลูก
ขาเนี่ยกูเลยยหักแล้วดิ
จอสร้าง
ขาเย็ด
งานงุ่ง
โอ้เป็นตาแพงเลยเนาะ
ดอเด็ก ปอปลา
<laughs>
ลอลาดา
เอาเลยคือเก่งแท้นี่นะอ๋อโตเอาเอาไป
บ่เราไปเลย
เราบ่เป็น
เอา <laughs> ต้มยอง
ไอเบนได้จะเล่าได้ไหมลูกไอเบนเล่าได้ไหมลูก
นี่
หืมเล่าได้ปะ รอระดาแล้วผัดเบา
รอระดาแล้วสูตร
สุดจะรอระดาฮะ
เอออันในคู่ได้สามารถเชิญในคู่นะ
นี่คงมาแต่บ้านนาข้างน้อย
โดยอันชื่อนั่นเลย
หืมซื้อนาง
คืองามแต่ ชื่อนาง
เอาไปเลยเถอะค่ะยองนี่เนาะ
โดย
ไปลูกไป
ขอบคุณพุ่นแหละ
ไปลูกไอเบนมาเอาไปเฮ็ดแล้วลูกบัดนี้นะ
ลูกไอ้เบน
ขาในคู่หาลูกคณะเพิ่นเบาพี่เพิ่นถามพี่เพิ่นแล้วเอาขนม
พอยาว่าอยู่บ้านนี่ได้น่าจะนางน้อยพุ่นเนาะ
บ่ มาแต่นาข้างน้อย
โดย
ยะ
ยางมันมาเบน
มาเด็กเลยเยอะ
เอาคุณขาดสารอาหารได้นี่นะ
รู้รู้จ้ะบ่
ลูกยน
เออผู้ลูกสาวยนผู้นั้นเดผู้อัน
ลูกสมุก
เออ
นี่เราเป็นแห้ง
เออสักกะยายมาปีนี้เฉพาะค่อยมีเคยเห็นนั่นแหละเนาะ
ไปสอนอยู่บ้านอื่นนะกาไม่ได้โผล่เธอย้ายไม่นี่ใช่จัก
มิ
ยายมานี่ฮะเธอได้โผล่อยู่นะ
ว่า
เนาะ
เธอมานมานได้ปีนี้เนาะ
โอ้ในคู่ในคู่ยังโสดเสยทั้งงามพร้อมเออไปเลอะกระดอนี่นะ
แล้วมีผู้
มีเลอะแล้วมันมีผู้เอาเลยจ้ะ
โอ้มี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 ผู้มาล้มบ่หรือมีล้มเขา
โอ้มันมีผู้มาล่ม
เออ
กำลังหาอยู่
หาให้ได้เด้อ
โดยโดย
ประกาศหาหมดยังไม่ได้แล้วแม่
ประกาศหาเลย
<laughs>
แล้วแล้วเราบัดนี้เอ้ยเพื่อนสลาม
อ่อนเด้เนาะ
ไม่ถูกหรอวะ
เราคนงามใจดีเป็นในคู่
ไม่คู่พัน
แพงลูกแพงหลาน
ก็ร้อย นี่แต่นักเรียนปห้าเลยนะ
กูมึง เออวันจันทร์ห้องปห้าเลย เรากำลังหกโมง
หอยก็แง่นะ
อืม
ชีหลังนะ เอ้ยเอาอยู่ก็ต่ำเฮ็ดเอ้ยเป็นสองอาทิตย์แล้ว
โอ้ เบิ่งกว่า
เมื่อบ่
<laughs>
เมื่อบ่
พออีพอแล้วก็เมื่อ
บ่นอนนะไปนั่งเมื่อบ่
นี่ <laughs> อืม หึ่นได้เนาะ <laughs> จับเจอมันก็หึ่นแล้วเนี่ย
เป็นตะหึ่นนี่กระโตมันนะ
<laughs> ชุยอยู่
มาห้องไป
เออแม่เอ้ยประกาศแม่ล้างถ้วยนะ
นี่
น้อยจัง
กาด กาดนักเห็นไปล้างถ้วยได้
เป็น
อ๋อล้างถ้วยมีเป็นนะเฮ็ด
บ่ว่าได้เจ้าของหานต่ำพัด <laughs>
ไอ้ได้เลิกล้างถ้วยเนี่ยเมื่อถ่ายแม่แม่ไอ้ได้เลิกล้างถ้วยนะมันไม่คู่นะเท่าล้างตอนห้องปห้า
อ่าต นี่
ไม่ลง
อันน่ะป้อนลูกป้อนหลานเพิ่นอยู่
พี่มึงไม่ใช่มึงเลย เฮาสิได้ของเฮาเมื่อ
แม่
แม่บ้า
เออเอาแล้วแม่
เยี่ยม
<laughs> แม่คู่สาว อายุจักปีวะ
มาเริ่มมาเริ่ม หือ
อายุจักปี
เจ้าสามปี
ยี่สิบสามปี
แล้วก็สิบสาม เอ
<laughs>
อหากับป่านกับลูกเฮานี่เนาะ
โอ้
เขินในสามปี
แม่นนั่นแหละ
สองพันสามมั้นะตัวเกิน ก็สองพันสอง
สองพันสอง
ลูกเฮาสองพันสามสองพันสอง
อื ม
สองพันสอง เขาถึงแก้วสองพันสองนะหลานเพิ่น
ก็สามเที่ยวเดือนสี่ได้ได้เดือนหก
คือ ป่านไล่ไปมารุ่นหลังรุ่นลูกแต่เฮานี่เนาะ
ลุงเสียป่านกับเสียงแก้วเสียงแก้วสองพันสอง
โอ้
พระเฮาน่ะสองพันสาม
นั่นแล้วว่าซื้อนะลืมแล้ว
คือคุณหน้า ในคุณหน้า
ในคู่ง่า เออ
โตโต
ในคู่งามก็ได้
โอ้ยกำลังหาผู้ป่ะ
ฮะ
ไปแล้วบาทนี้ <laughs>
เพชรนะเอาแม่
ในคู่สาวเพิ่นไปซื้อ
งามอยู่ได้เนาะ
อืมงามได้
เอองาม
ไปซื้ออันสไลด์มาล้างถ้วย ย่อข้าวปุ้นเด็กน้อยแล้วนักเรียนแล้วก็พากันเม่อแล้วบาดนี้ หุบเครื่องหุบของพากันเม่อ อันนี้ก็คือการ ลงมาซอยเลยเด็กน้อยอยู่โรงเรียนเพื่อเขาเจ้ากินแต่ว่าข้อยน่ะบ่มีหยังมาประกอบโซนเลยทุกคนนะเพราะ เพราะว่าข้อยก็บ่เคยมาจากเธอมาครั้งแรกทุกคน ได้ยินแต่เบ้าเต่า เพิ่นใส่ Facebook เนาะ เพิ่นลงมาซอยเลยแต่ว่ามี เอฟ ซี ของเพิ่นนั่นแหละมาซอยเลยเฮอเฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดข้าวเป๊ะตำมะฮุ่งและก็แจกปึ้มแจกสอทุกคน มาซอยเลยโฮงเฮนอยู่บ้านปอดนี่นะนะถือว่ามาเมื่อนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งซื่อๆดอกทุกคน แต่ว่าค่อยก็สิบางเทื่อก็มีโอกาสค่อยก็สิเอาเป็นแบบอย่างนะ เพราะว่ายังมีหลายโรงเรียนอยู่ที่อั่นต้องการช่วยเหลือนะ แต่ว่าเพิ่นก็มีอยู่อันซอย แต่ว่าต้มข้าวเป๊ะซื่อๆนี่ผัดมีข้าวปุ้นมีเพิ่นเลยแต่ละมื้อนะลงไปเฮ็ดกิจกรรมอยู่โรงเรียนนะนะทุกคน แต่ว่าค่อยสิไปปลุกระดมหมู่กะค่อยก็ยังค่าน้ำขึ้นน้ำฮ้อนนี่แหละทุกคนเอ้ยเออบัดแล้วค่อยสิพาทุกคนไปเบิ่งตอนเทงอยู่บ้านจันเพิงนำต่อหน้าไปนะเอออ่าอ่าสุดท้ายก็ขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องที่เฮามาติดตามรับชมก็ขออยู่ดีมีแห้งสุขคู่สุขคน ขอโชคเพื่อมานให้ร่ำให้รวยเจ็บจะได้ใครอย่ามี เบิ่งลูกเบิ่งหลานต่อหน้าไป <laughs> ขอขอบใจหลายๆสบายดี ตอนนี้ก็เลิกโรงเรียนแล้วก็พากันลั่งเมื่อแล้ววันนี้อืมพากันลั่งเมื่อแซ่ๆแล้วทุกคนเนาะอ๋อแต่อาดชาม <laughs> กลางอันว่างกลางนะทุกคนคันฟ้าองเฮนฟ้านี่แหละบ้านเล่าคันฟ้าองเฮนฟ้าทางเติ้นนี่กับบ้านโพนนะ หรือว่าบ้านนาปอดเออ <laughs> เมื่อแล้วบ้านนี่พากันเมื่อแล้วโอ้ลังลุมๆเมื่อพุ่นละชุมนั้นนะเมื่อบ้านเล่าชุมนั้นนะไทยบ้านเล่าคันเมื่อทั้งหลังพี่ละไทยบ้านโพนนี่นะเด้ <laughs> โอ้